อื้อหือ อันนี้ไม่เผ็ด
มันแค่กลิ่นไม่ไหม้
อืม
แน่ ลุ้นนะดิอย่ากินตอนไหน
แต่มันหอมแต่มันใส่น้ำปลาอีก สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่รายการกินกับเคราอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาทำอาหารแบบที่จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากนะครับวันนี้เราจะทำหมูป่าผัดเผ็ดกระทะร้อนอ่ามาดูวัตถุดิบเรามีอะไรบ้างนะ เราจะเริ่มทำกันเลยแล้วกันนะครับอย่างที่ผมบอกว่าของผมเนี่ยผมชอบ ที่จะไม่ใช้น้ำมันพืชนะครับผมมาใช้น้ำมันหมูแล้ววันนี้ผมทำกระทะร้อน ให้มันร้อนอยู่ตลอดเวลาในการกินขั้นตอนแรกผมก็จะ ทำน้ำมันหมูก่อน นะครับ ต้องบอกว่าน้ำมันหมูเนี่ยครับอยู่คู่ชาติไทยเรามาเป็นเวลาช้านานนะครับ โอเคถ้าหมูป่าหาไม่ได้นะครับก็ใช้หมูธรรมดา ใช้ไก่บ้านก็ได้ใช้อะไรก็ได้แต่ว่าวันนี้จะมาดูวิธีการทำผัดเผ็ดนะครับวันนี้เราตำพริกแกงไว้แล้วนะครับเราก็เลยไม่ได้ที่จะมาสอนในการทำพริกแกงว่าทำยังไงแต่คลิปหน้าเราต้องมีโอกาสได้ทำพริกแกงโชว์ทุกคนแน่นอนนะครับผมนะ สำหรับพริกแกงที่เราทำไว้นะครับก็จะมีพริกแดงนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ เอ่อขมิ้นนะครับ พริกไทยรากผักชีเกลือนะครับ เอามาตำรวมกันนะครับถ้าตำอ่ะมันจะเป็นขุยๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมอันนี้คือตำนะครับ นะ แต่ถ้าปั่นอ่ะมันจะละเอียดนะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่พริกแกงลงไปนะครับผัดพริกแกงก่อน ครับ อาหารผมจะไม่ใส่น้ำนะครับสำหรับของผัดนะเพราะว่ามันมีน้ำมันในตัวแล้วแต่ว่าผมจะใส่นมใส่อะไรนิดนึงคราวนี้ก็ใส่หมูหมูป่าลงไป หมูป่าที่ดีนะครับ ต้องใช้หมูป่าที่เคยคลอดลูกมาแล้วหนึ่งครั้งได้ออกลูกมาแค่สองตัวนะครับถ้าออกมาสามตัวก็ใช้ไม่ได้นะอันนั้นเนื้อเนื้อจะพอดีนะครับ โอเคแห้งๆนะครับ น้ำปลา น้ำตาลหน่อยนึง ผัก มะเขือนี่หั่นสดนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะดำ นะครับ โอ้โหหอมมากอย่าลืมนะครับขั้นตอนผมคือการชิม ไปก่อน โอเคครับหลังจากที่เราผัดไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมจะมาใส่นมนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมความมันนะครับ อ่า โอเค แล้วเราพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปใส่ในกระทะร้อนนะครับ โหสีสันนี่ น่าสวยสีเฮฮามาก เอาละครับตอนนี้หลังจากที่เราผัด หมูป่าผัดเผ็ดเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเตรียมกระทะร้อนตอนนี้กระทะร้อนได้ที่แล้วไปเราไปดูกัน ปิดแล้ว โอ้ยกระทะร้อน เป็นไงล่ะครับ สุดยอดไหม นี่ นี่ มึงจะเป่าใส่หน้ากูทำไมไอ้สัส โอเค นะครับโอ้โห หืม สุดยอด เอานะครับสำหรับคนที่ทำกินอาหารที่บ้านต้องระวังเรื่องความร้อนนะครับถ้ามีเด็กนะครับก็พยายามอย่าให้เข้าใกล้นะครับแต่รับรองว่าถ้าคุณเอาอาหารชิ้นนี้โชว์เพื่อนบ้านโชว์เพื่อนฝูงนะครับรับรองว้าวแน่นอนนะครับเป็นอาหารอีกชิ้นหนึ่งที่คงความร้อนและสดใหม่อร่อยอยู่ตลอดเวลานะครับผมอ่ะถ้าคุณชอบคลิปนะครับกรุณาช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับให้ทุกช่องทางของทางกินกับเครานะครับเรามี Facebook YouTube Instagram แล้วก็ TikTok นะครับเข้าไปติดตามชมได้ทุกช่องทางนะครับก่อนรายการกินกับเคราเดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อนนะครับต้องบอกว่าวันนี้ผมชอบอาหารชิ้นนี้มาก
อ้าวพี่ชอบพี่ลุงเหรอ
ไม่ชอบตัวตัว
อ่ะ
ไม่ชอบตัวตัว
ต้องกินกับข้าวนะอืม
เรามาดูกัน
อืม โห
เป็นไงอย่างนี้เลย
อย่างนี้
อันนี้ไม่เผ็ด อันนี้ไม่เผ็ด
มันแค่กลิ่นไม่ไหม้
อืม
แน่ ลุ้นนะดิอย่ากินตอนไหน
แล้วทีเออคนอื่นเขากินไล่เวน
แต่มันหอมแต่มันใส่น้ำตาล
ร้อน เออถ้าร้อน
ร้อนแต่อร่อย
จริงพริกไทยสดโคตรอร่อย